สวัสดีนะครับคุณผู้ชมสวัสดีนะฮะก็ คลิปนี้ ปกติแล้วผมจะ ตอบในคอมเมนต์นะครับส่วนใหญ่มือใหม่นะ มือใหม่ส่วนมากจะถามในคอมเมนต์ว่า วิธีพกแก๊สกระป๋องหรือว่าแก๊สซาลาเปานำไปกางเต็นท์เนี่ยนะครับควรเก็บยังไงดูแลรักษายังไงไม่ให้มันระเบิดกลางทางหรือว่าไม่ให้มันเกิดอันตรายนะครับผมก็ตอบไปแต่ว่ามันก็ยังมีคอมเมนต์แบบนี้มาเรื่อยๆนะครับทำให้ หลังๆแล้วเราตอบไม่ไหวนะ มือใหม่กลัวว่ามันจะระเบิดซึ่งผมเข้าใจนะถ้าท่านใดแบบว่าแคมป์มา นานๆเนี่ยคุณจะเข้าใจได้เลยว่าไอ้พวกแก๊สพวกนี้นะครับไม่ได้อันตรายเลยถูกต้องไหมฮะแต่ว่ามือใหม่เขากลัวไง มือใหม่เขากลัวเราก็แนะนำไปตามที่เราเคยประสบพบเจอมานะฮะถ้าเป็นมือเก่าๆมือเก่าๆแล้วเนี่ยโอ้โหสบายครับนะฮะไม่ได้อันตรายแต่มือใหม่เราเข้าใจได้ว่าเขากลัวว่ามันจะระเบิดกลางทางหรือว่าตอนไปแคมปิ้งหรือว่าระหว่างขับรถนะครับทีนี้เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันนะครับถามว่าพวกแก๊สกระป๋องหรือแก๊สซาลาเปาเนี่ยอันตรายหรือไม่ อันตรายครับอันตรายครับผมแต่มันมีวิธีป้องกันที่สามารถทำให้เราไม่ได้รับอันตรายจากมันได้นะครับหลักๆเลยข้อแรกนะฮะ ขออนุญาตเริ่มอย่างนี้ดีกว่านะครับ คำถามอันดับหนึ่งเลยนะฮะแก๊สกระป๋องหนึ่ง แก๊สกระป๋องหนึ่งใช้ได้กี่ชั่วโมงครับแก๊สกระป๋องหนึ่งใช้ได้นานไหมครับนะฮะผมอยากให้คุณคิดแบบนี้ เหมือนกับคุณซื้อ Honda City มาสักคันหนึ่งนะครับแล้วคุณถามกับคนอื่นว่าพี่ครับ Honda City 1 คันน้ำมันเต็มถังขับได้เท่าไหร่ครับ คุณมีคำตอบที่เป๊ะๆให้กับเขาหรือเปล่าไม่มีนะฮะผมบอกเลยบางคนซื้อ Honda City มาเหยียบ140ตลอดทางน้ำมัน1ถังขับได้220โลบางคนซื้อ Honda City มาเหยียบ80ตลอดทาง เขาขับได้ประมาณ300กิโลเห็นไหมครับหลักการเดียวกันกับแก๊สเลยนะฮะหลักการเดียวกันเลยถ้าคุณใช้แก๊สต่อเนื่องคุณทานชาบูอย่างเงี้ยคุณทานชาบูวันหนึ่ง ประมาณ 4-5 ชั่วโมงคุณเปิดแก๊สต่อเนื่องเนี่ยมันก็ได้แค่คาบเดียวครับสมมุติว่าคุณแค่ต้มกาแฟต้มน้ำร้อนทานกาแฟแล้วคุณก็ดับไฟ ตกเที่ยงมาคุณแค่ต้มน้ำ แล้วก็ทานมาม่าอย่างเงี้ยนะครับไอ้แก๊สกระป๋องเดียวเนี่ยมันอยู่ได้ถึง 2-3 วันเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณถามว่าแก๊สกระป๋องหนึ่งอยู่ได้นานกี่ชั่วโมงแก๊สกระป๋องหนึ่งอยู่ได้กี่วันไม่รู้ครับอยู่ที่ปริมาณการใช้งานของคุณนะฮะถ้าคุณมาถามผมผมตอบเลยว่าผมไม่รู้ผมไม่ได้ตอบแบบกวนนะเพราะว่าผมไม่รู้จริงๆว่าแก๊ส1กระป๋องสำหรับคนเราเนี่ยมันใช้ได้ต่างกันนะครับบางคน1วันบางคน2วันบางคน3วันบางคน3ชั่วโมงก็หมดก็มีถ้าผมตอบว่าผมไม่รู้ครับผมไม่ได้กวนนะเพราะผมไม่รู้จริงๆว่าคุณใช้แก๊สในปริมาณที่เยอะหรือน้อยนะครับโอเคนะฮะ ข้อที่2ฮะแก๊สกระป๋องกับแก๊สซาลาเปาต่างกันอย่างไรนะครับผมแก๊สซาลาเปาเนี่ยผมว่าให้ความแรงของแก๊สแรงกว่านะครับส่วนแก๊สกระป๋องให้ความแรงของแก๊สที่เบากว่าตัวไหนแพงกว่ากันแก๊สซาลาเปาจะแพงกว่านะครับแก๊สกระป๋องจะถูกกว่าแก๊สกระป๋อง3ป๋องประมาณ109บาทแก๊สซาลาเปา1ป๋องนะครับ120บาทถ้ามือใหม่ผมแนะนำให้เล่นแก๊สกระป๋องดีกว่านะครับเพราะว่าหาซื้อง่ายเนาะตามบิ๊กซงบิ๊กซีก็มีนะครับส่วนแก๊สซาลาเปา ถ้าคุณเติมแก๊สไม่เป็นอย่าเล่นนะครับแนะนำเลยต่อมามีคนถามว่าสามารถเติมแก๊สได้หรือไม่ทั้งแก๊สกระป๋องและแก๊สซาลาเปาสามารถเติมได้นะครับแต่ช่องผมจะไม่มีคลิปการเติมแก๊สนะครับเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่ามันผิดกฎหมายครับ นะฮะบางคนไม่รู้นะ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันลองหาช่องอื่นดูนะผมเห็นเขาสอนหลายช่องอยู่นะครับโอเคนะฮะโอเคมาเข้าเรื่องกันนะครับเวลาจะเอาแก๊สกระป๋องไปท่องเที่ยวกางเต็นท์นะครับมีวิธีการเก็บรักษาอย่างไรข้อแรกเลยนะครับอยากแนะนำว่าให้มี อยากให้คุณมีลังหรือว่ากล่องสักกล่องหนึ่งนะครับเอาไว้เก็บเจ้าตัวนี้โดยเฉพาะนะฮะแล้วก็ตั้งไว้นะครับห้ามนอนนะตั้งไว้แบบนี้นะครับผมแล้วก็ควรมีจุกปิดนะครับควรมีจุกปิดถ้าไม่มีจุกปิดเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมทำให้ดู ตัวนี้เป็นจุกปิดนะ ปิดแบบนี้นะครับถ้าจะใช้คุณต้องดึงออกถูกต้องไหมฮะนี่ ตัวนี้เป็นจุกนะครับทีนี้สมมติว่าถ้าไม่มีจุกปิดแล้วคุณนำไปแคมปิ้ง แล้วคุณดันเอาอะไรไปทับมันมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดแก๊สรั่วแบบนี้ฮะ ได้ยินเสียงใช่ไหมครับมันอาจจะเกิดแก๊สรั่วได้แล้วลองคิดภาพดูถ้ามันแก๊สรั่วจนหมดป๋องนะครับแล้วก็มันรั่วในรถคุณนะฮะ แล้วเกิดมีประกายไฟสักนิดเดียวเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ รถของคุณเนี่ยก็เหมือนระเบิดดีๆนี่เองนะครับผมอาจจะพูดเวอร์นะแต่ว่าเรื่องจริงครับบอกเลยว่าเรื่องจริง ดังนั้นเนี่ยจุกเนี่ยมีความสำคัญนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดมีอะไรทับแล้วแก๊สมันจะรั่วนะครับเห็นไหม ถ้ามีจุก ปึ๊บเห็นไหมครับป้องกันได้เห็นไหม นี่ safety หนึ่งอย่างแล้วนะครับแก๊สซาลาเปาเหมือนกัน แก๊สซาลาเปาก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะเหมือนกันเลยอันดับต่อมาสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ คุณต้องสังเกตตัวกระป๋องด้วยว่ามีสนิมขึ้นหรือเปล่านะครับผมยกตัวอย่างเห็นไหมสนิมขึ้นทั้งหัว ตรงนี้นะครับแล้วก็ท้ายตรงนี้ สนิมขึ้นแบบนี้มันมีความหมายว่าอย่างไรนะครับมีโอกาสแก๊สรั่วและซึมออกมาทำให้เกิดอันตรายได้เราอาจจะสูดดมไม่ได้นะครับเราอาจจะสูดดมแบบนี้อาจจะไม่ได้กลิ่นเพราะว่ามันจะรั่วออกอย่างเบาบางมากนะครับถ้าเกิดมีประกายไฟนะครับไอ้แก๊สที่มันซึมๆออกมานิดนึงเนี่ยมันอาจจะลุกพรึบมาทำให้แก๊สตัวนี้มันระเบิดได้ดังนั้นตรวจสอบก่อนนะก่อนที่คุณจะเอาไปใช้นะครับผมว่ามันมี สนิมเยอะหรือเปล่าแต่แบบนี้ก็พอได้อยู่เห็นไหมมันมีแค่ขอบๆนะครับมันไม่ได้หนักเหมือนตัวนี้ตัวนี้นี่หนักมากนะตัวนี้หนักมากนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วนะเนี่ยแบบนี้คุณผู้ชมแบบนี้ปลอดภัยนะครับเนี่ย สนิมมีไม่มีนิดเดียวมีแต่คราบมันไม่ได้แบบสนิมแบบกัดกร่อนหนักๆอะไร นะครับ อันนี้แบบนี้ใช้ได้ อันดับต่อมาเวลาที่คุณขับรถแล้วไปจอดกลางแดด อย่างเช่นคุณเติมน้ำมันเสร็จ คุณจอดกลางแดดเพื่อไปเข้าห้องน้ำหรือว่าไปทานข้าวอย่างนี้ ผมแนะนำว่าให้คุณลดกระจกลงสักประมาณนิดนึงนะครับ ทั้ง4บานลดกระจกลงนิดนึงให้อากาศมันหมุนเวียนภายในรถได้นะครับผมแนะนำอย่างนี้นะครับ หลังจากที่ลดกระจกลดอะไรเสร็จแล้วไปทานข้าวไปอะไรเนี่ย อยากให้ใช้เวลาไม่นานนะครับ สักประมาณครึ่งชั่วโมงก็พอนะฮะ ไม่ใช่แบบจอดตากแดดทั้งวันทั้งคืนนะครับ แบบนั้นมันก็มีโอกาสเสี่ยงที่แก๊สกระป๋องมันจะระเบิด เพราะว่ามันสะสมความร้อนมากๆนั่นเองนะฮะ ดังนั้นพึงคิดไว้เสมอนะครับว่าท้ายรถเรามีอะไร มีแก๊สกระป๋อง เราต้องใช้เวลาให้เร็วที่สุด ทานข้าวก็ทานให้เร็ว ช้อปปิ้งก็ช้อปปิ้งให้เร็วนะครับ แล้วค่อยกลับมาที่รถนะครับผมอันนี้แชร์จากประสบการณ์ตรงนะ เวลาผมเติมน้ำมันเสร็จ ผมจะจอดเข้าห้องน้ำหรือว่าผมจะจอดทานข้าวเนี่ย แล้วก็จะลดกระจกหลังลงประมาณ 7 เซนได้นะครับ ทั้ง2บานนะฮะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ในการแบบทานข้าว หรือว่าทำภารกิจนู่นนี่นั่นนะครับผม แล้วก็กลับมารถอย่างรวดเร็วนะครับ เวลาขับรถแล้วตกหลุมนะครับ กระเทือน อะไรแบบนี้ทำให้แก๊สระเบิดหรือเปล่า บอกตรงๆว่าไม่ระเบิดหรอกครับนะฮะ มันมีระบบ safety ที่ค่อนข้างดีนะ ผมแคมป์มา 6-7 ปี ผมทางลูกลงทางลูกลังก็ไปมานะ ตกหลุมหนักๆก็ไปมาก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับ ดังนั้นเนี่ยสบายใจได้นะครับ ขออย่างเดียวอย่าจอดตากแดดนานๆแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็มีกล่องมีลังเก็บให้มิดชิดนะครับ ให้พ้นจากแสงแดดแค่นั้นเองนะครับ คำแนะนำในการเก็บรักษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สซาลาเปาหรือว่าแก๊สกระป๋องนะฮะ ง่ายๆเลยก็คือเอาวางทิ้งไว้นั่นแหละคุณผู้ชม ในสถานที่ที่ถ่ายเทสะดวกนะครับ อากาศถ่ายเทสะดวก แล้วก็พ้นแสงแดดนะครับ เก็บไว้ในร่มนะฮะผม ถ้าคุณเก็บไว้ในที่อับชื้น หรือว่าในที่ที่ปิดมิดชิดแล้วอับชื้นเนี่ย สนิมถามหาแน่นอนนะครับ นั่นแหละฮะ เหตุผลที่ผมอยากให้คุณเก็บไว้ในที่โปร่งโล่งสบายอากาศถ่ายเทนะครับ แล้วก็พ้นแสงแดดนะ แค่นี้แก๊สกระป๋องก็จะไม่เป็นสนิมแล้วนะครับ แล้วก็พร้อมใช้งานนะฮะ ท้ายสุดนะครับ ถ้าคุณใช้หมดแล้ว สมมติว่าถ้าคุณใช้หมดแล้วนะ อันนี้ยังไม่หมด ถ้ายังไม่หมดมันจะได้ยินเสียงตัวแก๊สนะครับ ถ้าใช้หมดแล้วจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย นะครับ ถ้าคุณใช้หมดแล้วผมแนะนำว่าให้เจาะนะครับ ให้เจาะก่อนทิ้งนะฮะ เพราะว่าบางทีเนี่ย อาจจะระเบิดได้นะครับ อาจจะระเบิดได้ในถังขยะนะครับ เพราะว่ามันยังมีแรงดันอยู่ เจาะใช้อะไรเจาะง่ายๆเลยครับ ใช้สมอบกเจาะนะฮะ สมอบกที่เราท่านๆมีนั่นแหละ เจาะสักรูนึงแล้วก็ค่อยเอาทิ้งนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ เพราะว่ามือใหม่ส่วนมากจะถามผม คอมเมนต์ถามผมก็เลยตอบไว้ให้เป็นคลิปเลยแล้วกัน ก็เข้าใจนะครับว่ากลัวนะ กลัวเป็นอันตราย แต่ว่าเมื่อเราเข้าใจแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นอันตรายมากมายขนาดนั้นนะครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ